โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับและวันนี้จะเป็นวันที่สำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้ทางด้านของเกม Garena Free Fire จะทำการแจกเลื่อนขั้นฟรีๆนะครับแล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนรอคอยกันมานานนะครับนี่เลยรับสิทธิ์รับฟรีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวานะครับเราก็สามารถกดเข้ามาแล้วรับกันได้อย่างฟรีๆเลยนะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะกับปุ่มของการล็อกอินแล้วรับสิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆนะครับแต่เราต้องรีบเข้ามารับก่อนเวลาที่เขากำหนดนะทุกคนตอนนี้ก็กดรับไปเลยนี่เป็นยังไงล่ะทุกคนเท่านี้ก็คือสี่ปลดล็อกสิทธิพิเศษนะครับเราก็จะได้พวกสิทธิ์ขั้นสูงฟรีแล้วก็จะมีให้แชร์อะไรประมาณนี้แล้วก็ช่างตรงนี้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็คือยังมีทำภารกิจแล้วเก็บขั้นกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นี่ได้ขั้นเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนเช้าที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยเขาก็ให้มาในกล่องจดหมายอีกสิบขั้นด้วยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับผมและตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าเราน่ะจะไปทำการรับรางวัลกันแล้วนะครับผมนี่ก็คือมีรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะครับก่อนอื่นก็คือรับรางวัลอันฟรีกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วทีนี้ก็คือจะมีรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมบอกเลยว่านี่จะเป็นอะไรที่สายฟรีเนี่ยชอบกันมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเติมอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็คือเหตุผลที่เขาแจกเนี่ยก็จะมีเหตุผลเหมือนกันนะครับเหตุผลที่แจกก็คือเนื่องจากนี่จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูง Elite Pass ซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับผมใช่แล้วล่ะทุกคนเราฟังไม่ผิดนี่คือซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับแล้วถามว่าเกม Free Fire จะปิดให้บริการงั้นเหรอก็ไม่ใช่นะครับคนดูความจริงก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็น Elite Pass ซีซั่นสุดท้ายและต่อจากนี้ก็จะเป็น Booyah Pass ขึ้นตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งนะครับส่วนทางด้านของข่าวลือที่ว่าหมวก F จะกลับมาเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวนี่คือไม่ค่อยอยากจะให้กลับมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็น rare item นะครับและผมคิดว่า rare item มันควรได้ rare ต่อไปนะเอาเป็นว่าคนดูเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีท่าทางอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับว่าท่าก้มแล้วเคารพนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีชุดที่คนส่วนใหญ่ชอบแล้วก็จะเป็นกล่องพวกนี้นะครับตอนนี้ก็คือกดรับทั้งหมดไปเลยนี่เราก็จะรับไปทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีชุดของผู้หญิงแล้วก็ชุดของผู้ชายนะครับผมทีนี้ก็คือกดรับไปให้หมดยืนยันตกลงตกลงแล้วก็จะมี skin ของปืนด้วยนะครับทีนี้ก็จะมีหิน stone ด้วยโอเคเลยทีนี้ก็รับไปให้หมดนี่ก็กดรับแล้วก็มีสุดยอดไปเลยมาอีกโอ้โหของนี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเราก็กดรับถ้าทางอะไรเราก็รับไปเลยอย่างฟรีๆนะครับเราก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับทีนี้ก็คือรับไปเรียบร้อยแล้วกับรางวัลนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆทีนี้ก็คือเราจะมาทำการรับขั้นตรงนี้ต่อนะทุกคน โอ้โห แล้วก็คือบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่แบบผมตื่นเช้ามาตอนนี้คนดูก็น่าจะแบบสังเกตได้นะว่าเสียงของผมเนี่ยจะแบบเหมือนเพิ่งตื่นนะครับ ก็คือตื่นปุ๊บมีอะไรดีๆทำเลยนะครับ นี่จังหวะนี้เราก็มารับของต่อเลยทุกคนและนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่ตัวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็คือมีรางวัล login เหมือนกันก็คืออ้าวทุกคนเขาแจกสิทธิ์ขั้นสูงสองรอบเหรอวะทุกคนอ้าว อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คือผมได้สิทธิ์ขั้นสูงอีกใบหนึ่งเหรอ มันอาจจะเอาแบบเอาไปใช้กับซีซั่นต่อไปไม่น่าจะได้นะทุกคน แล้วก็จะมีร้านค้าแบบลดราคาพิเศษนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ้าว ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้นี่คือรู้สึกว่าดวงดีเป็นพิเศษแฮะทุกคนทีแรกก็แบบได้ของเยอะแยะทีนี้ก็คือได้เจ้าตัวนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าช่วงนี้ผมจะแบบไม่ได้เติมเกมแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดเรียนเยอะนะครับมา แต่ว่าอาจจะแบบติดเรียนติดเล่นบ้างก็ช่างมันเถอะทุกคน เราก็จะมีรางวัลตรงนี้ด้วยโอเคเลย ทีนี้เราก็จะมาดูตรงแต่งตัวนะครับ ชุดของเราก็คือมาแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำการสวมใส่ให้คนดูเห็นนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ถือว่าออกมาเท่ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้าตัวท่าทางเนี่ยก็คือจะเป็นท่าก้มเคารพนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะว่าจะใส่แทนท่าไหนดี เอาแทนท่านี้ละกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากล่องศพ แล้วก็จะมีเจ้าตัวสเก็ตบอร์ดนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมี skin ของตุ๊กตุ๊กนะครับผมนี่บอกเลยว่าโคตรแบบนานๆทีจะมี skin ตุ๊กตุ๊กมาแจกนะครับ ก็คือแบบ ปกติผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งทุกคนที่เขามาแจก skin ตุกๆเนี่ย ตอนนี้ก็เอาเหอะ และแล้วตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกดีใจมาก เพราะว่า อีโว ที่ผมสุ่มไปเนี่ย ตอนนี้ของมันครบแล้วที่จะแลกชุดนะครับ ก็คือเจ้าตัว อีโว ตัวนี้เลยนะครับผมทีนี้ก็คือเราจะสามารถสามารถแลกชุดได้หนึ่งชุดนะครับ เราก็จะดูกันว่าเอาชุดตัวไหนดีนะครับ ชุดผู้หญิงนี่ยังไงผมก็ไม่เอาอยู่แล้ว เราจะเอาชุดผู้ชายทุกคน แต่ว่านะ เราก็จะทำการกดไปเลยนี่ สุดยอดไปเลยครับผมจังหวะนี้เราได้ชุดผู้ชายมาแล้วอย่างเฟี้ยวสวยงามนะครับ นี่เป็นยังไงล่ะ จะเป็นชุด อีโว สุดเฟี้ยวนะครับ นี่ทีนี้ก็คือกดตกลงไปเลย และนอกจากนี้ก็คือให้เราทำการกดเปิด bundle ของมันนะครับ ก็จะเป็นแพ็คของมันแล้วก็เปิดไปเลยอย่างสวยงามครับผมแล้วก็ โอเคครับผมเราก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับ แล้วก็คนดูน่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้ผมแบบหายไปนานแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะครับ วันนี้ก็ขออภัยกันด้วยเพราะผมแบบไม่ค่อยว่างติดธุระนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะผมกลับมาแล้ว I am back นะครับ เราก็จะเจอกันทุกๆวันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ แล้วก็เพื่อให้ผมทำได้เนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆตัวเองกันดูเยอะๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เอาละไปแล้วบ๊ายบาย